หลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างเราก็คิดไปหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ มาจับชุดสองตัวล่างแบบตรงๆกันบ้างนะครับ สูตรหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างเมื่อนำมารวมกันนะครับในงวดวันที่สิบหกเดือนเมษายน รวมกันได้เจ็ดเก้า เดี๋ยวมาดูในงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมว่าจะรวมได้เลขตัวไหนนะครับก่อนอื่นก่อนจะ ไปรวมชุดสองตัวล่างเราก็มาเตือนกันก่อนนะครับคำเตือน สูตรทุกสูตรมันมีทั้งถูกและก็ทั้งผิดนะครับท่านที่เข้ามารับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเราไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สอง เดือนพฤษภาคมเท่านั้นครับก็มาดูกันเลย อันนี้เป็นสองตัวล่างตรงๆที่ ได้จากสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างสอง ตัว ล่าง ตรงๆ เราก็มาเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่ง เดือนมีนาคม มาดูตัวเลขในตำแหน่งหลักสิบล่างกันก่อนว่าให้อะไร หนึ่งเดือนมีนาคมหลักสิบล่างเราให้เจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปดเก้า หน่วยล่าง ให้เก้าแปด เก้ากับแปดเราก็มาจับคู่ก็จะได้เจ็ดเก้า เจ็ดแปด แปดเก้า แปดแปด เก้าเก้า เก้าแปดนะครับสองตัวล่างออก เจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้า เข้าตัวนี้เจ็ดเก้าตรงๆไม่ต้องกลับ ต่อไป นะครับเป็นงวดวันที่สิบหกเดือนมีนาคม สิบล่าง ห้าหกเจ็ด หน่วยล่าง นี่นะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดจับคู่ ห้าแปด ห้าเจ็ด หกแปดหกเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ด ครับออก เจ็ดแปด เข้าตัวนี้ ใครอยากรู้วิธีการคำนวณนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยก็ สามารถไปดูได้ในช่องของเรานะครับแล้วก็บอกสูตรทั้งหมดไม่ใช่เราจะหยิบ ตัวเลขไหนก็ได้นะครับตัวเลขแต่ละตัวมันมีที่มาที่ไปนะครับก็ ไปดูได้เลยว่าหลักสิบคิดอย่างไรหลักหน่วยคิดอย่างไร ต่อไปงวดวันที่หนึ่ง เดือนเมษายน ก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ ทุกสูตรมีการคำนวณมาทั้งหมด หลักสิบล่าง งวดวันที่หนึ่งเดือนเมษายน เก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยล่าง ศูนย์เก้า เราก็จับคู่นะครับ ก็จะได้ เก้าศูนย์ เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า นะครับ งวดนี้ออก เก้าศูนย์ ออก เก้าศูนย์ ก็เข้าตัวนี้ เก้าศูนย์ ตรงๆต่อไปนะครับ ก็เป็นงวดวันที่ สิบหก เดือนเมษายน สิบล่าง ห้าหกเจ็ด หน่วยล่าง ศูนย์เก้า จับคู่นะครับ ก็จะได้ ห้าศูนย์ ห้าเก้า หกศูนย์ หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า นะครับ งวดที่ผ่านมาออก เจ็ดเก้า ออก เจ็ดเก้า ก็ได้ตัวนี้ เจ็ดเก้า ตรงๆ นะครับ สี่งวดที่ผ่านมาเมื่อเรานำมาจับกันแล้วก็ได้ตรงๆแบบนี้นะครับ หนึ่งเดือนมีนาคม เจ็ดเก้า ได้ตัวนี้ครับ เจ็ดเก้า นี่เลยนะครับ เจ็ดเก้า แล้วก็ สิบหก เดือนมีนาคม เจ็ดแปด ตัวนี้เลย หนึ่งเดือนเมษายน เก้าศูนย์ ตัวนี้ แล้วก็ สิบหก เดือนเมษายน เจ็ดเก้า ครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับ สี่งวด เรามาดูงวดที่ห้ากันดีกว่าว่า ได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ งวดที่ห้าก็เป็นงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมหลักสิบนะครับ หลักสิบล่าง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หลักหน่วยล่าง นี่เลยนะครับ เก้า แปด ทีนี้เราก็จับคู่กันเหมือนเดิม หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง เก้า สอง แปด สาม เก้า สาม แปด นะครับ ได้หกชุดตัวเลขนี้ ซึ่งก็สำหรับเรานะครับ สวยดี สวยดีนะครับ เรามาเน้นกันนะครับเน้นให้ หนึ่งเก้า อันนี้มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับถ้าท่านไม่ชอบชุดเน้นของเราก็สามารถมองผ่านไปได้เลยนะครับไปเลือก ตัวเลขที่ท่านชอบได้นะครับก็มีหลายชุดอยู่นะครับ หนึ่งแปด สองเก้า สามแปด เน้นให้ แค่นี้นะครับสี่ชุด สามเก้า สองแปดไม่เน้นนะครับ เน้นให้ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด สองเก้า สามแปด แค่นี้เลยนะครับสำหรับงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคม ใครชอบตามนี้ก็จัดนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับให้คิดไว้เสมอว่า สูตรทุกสูตรมันมีทั้งถูกและก็ทั้งผิดอยู่แล้วนะครับไม่มีสูตรไหนที่จะถูกได้ตลอดไป ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยถึงแม้ว่าจะถูกมาสี่งวดแล้ว นะครับสูตรจะถูกมาสี่งวดงวดต่อไปเราไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่ถูกอาจจะผิดก็ได้จะถูกก็ได้นะครับอันนี้แล้วอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยเนี่ยก็ นำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมเท่านั้นเองนะครับ ใครที่ดูแล้วชอบถูกใจอย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นสูตรต่อๆไปให้กับเราด้วยนะครับส่วนใครที่อยากรู้สูตรหลักสิบหลักหน่วยไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเราลงไปหมดแล้วคลิปหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างไปดูกันได้เลยว่ามีวิธีการคำนวณอย่างไรจดสูตรไปคำนวณด้วยตัวเองกันดูได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ